โอ้โปรดช่วยข้าด้วยท่านอัศวินชุดเกราะแวววับ
ข้ามาช่วยแล้วท่านหญิง โอ้โอ้ ความจริงข้ามีธุระนะข้าต้องไปแล้วไว้เจอกันนะ
เออแซมมี่เดี๋ยวสิอะไรเนี่ยเธอเองไม่ใช่หรอที่อยากเล่นบทช่วยเจ้าหญิงที่ปราสาทน่ะ
ก็ใช่แต่สะพานนั่น
แล้วไงล่ะ
เออเธอไม่เข้าใจหรอถ้าที่ไหนมีสะพานมันอาจมีปีศาจหนอนสะพานนะสิ
โธ่ไม่เอานะแซมมี่เธอคืออัศวินผู้กล้านะลืมแล้วหรอ
คือฉันก็กล้าอยู่นะแต่ไม่มีเจ้าหญิงองค์ไหนที่ทำให้ฉันยอมเจอกับเรื่องนั้นได้หรอก
<laughs> โอ้แซมมี่รู้ไหมวิธีที่ดีที่สุดในการขจัดความกลัวคือเผชิญหน้าและหัวเราะใส่มันและฉันก็จะช่วยเธอเดี๋ยวนี้แหละตามมาสิ ไงคะทุกคนหวังว่าคุณจะไม่ขี้กลัวเหมือนแซมมี่ของเรานะ
ตลกมากนะโซเซ ไงครับทุกคน
อย่าหัวเสียไปเลยจ้าแซมมี่วันนี้เราจะมาทำสัตว์ประหลาดจากเทรเวอร์ เฮนเดอร์สันด้วยปากกา 3 มิติกันมันจะเป็นชิ้นงานที่ค่อนข้างใหญ่ดังนั้นเราต้องใช้ฟอยล์ในการทำเป็นฐานนี่แซมมี่ช่วยบอกทุกอย่างที่เธอรู้เกี่ยวกับหนอนสะพานเราจะได้สร้างมันขึ้นมาอย่างแม่นยำหน่อยสิ
ได้อยู่แล้ว มันเป็นสิ่งมีชีวิตตัวยาวเหมือนหนอนแต่ไม่มีขาแต่มันมีแขนที่เกาะหนึบที่สามารถเอื้อมถึงคุณได้ในระยะสามเมตร
โอ้โหงั้นแขนมันก็ยาวมากเลยสิ
และมันก็มีฟันแหลมน่ากลัวสามสิบหกซี่ที่เอาไว้เขมือบเหยื่อของมัน
ว้าวทีนี้ฉันเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมเธอถึงกลัวมันนักน่ะ
โอ้และมันก็เคลื่อนที่เร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเชียวนะ
โอเคยอมรับเลยว่ามันน่ากลัวจริงๆ แต่ยังไงซะเจ้าหนอนสะพานนี่ก็น่าทึ่งมากเลยนะและฉันก็จะพิสูจน์ให้เธอเห็นเอง มาเริ่มกันเลยเธอทุกคนคะระวังการใช้ปากกา 3 มิติด้วยนะเพราะพลาสติกที่อยู่ข้างในน่ะมันร้อนมากเลย
คุณต้องใช้พลาสติกเป็นจำนวนมากดังนั้นเตรียมเอาไว้ให้พร้อมด้วยนะครับ
และโครงร่างครึ่งหนึ่งของเจ้าหนอนก็เสร็จแล้วล่ะทีนี้เราจะต้องเติมช่องว่างระหว่างเส้นพวกนี้
เพิ่มพลาสติกอีกสิซูซี่ ใช่แบบนั้นแหละ คือถึงฉันจะไม่ชอบเจ้าหนอนนี่แต่ฉันก็อยากให้งานของเราออกมาดูสมบูรณ์แบบน่ะเข้าใจใช่ไหม
โอ้ได้เลยค่ะคุณแซมผู้สมบูรณ์แบบ ทีนี้เราจะค่อยๆเอาชิ้นส่วนนี้ออกจากฐานแบบนี้ <laughs> มันดูเหมือนตะกร้าเลยว่าไหมคะทุกคน
แต่เราจะทำให้มันกลายเป็นหนอนสะพานยังไงอะ
ง่ายมากเลยจ้ะเราต้องใช้ชิ้นส่วนนี้อีกชิ้นเพียงฉันชอบเวทมนต์จัง ทีนี้เราจะประกอบทั้งสองส่วนเข้าด้วยกันแบบนี้
คุณจะใช้กาวร้อนหรือใช้พลาสติกเพิ่มก็ได้นะครับ แต่ต้องใช้อย่างระวังหน่อยนะ
แซมพูดถูกค่ะ เราจะใช้พลาสติกเพิ่ม การทำให้ตัวของหนอนสะพานแข็งแรงนั้นสำคัญมาก ดังนั้นเวลาใช้พลาสติก คุณควรทำให้เหลือช่องว่างน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ฮู้เป็นขั้นตอนที่เหนื่อยจริงๆ เหมือนกับได้ออกกำลังกายเลย <laughs>
ทุกคนระหว่างที่ซูกำลังทำให้เสร็จ ช่วยสละเวลากดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาครับ
โอเคค่ะทุกคน นี่คือร่างของเจ้าหนอนที่เราทำออกมา
เออซูฉันก็ไม่ได้อยากวิจารณ์นะนะ แต่เราทำให้มันเรียบร้อยกว่านี้ไม่ได้เหรอ
อ่าเธอเริ่มสนใจงานนี้แล้วสินะ หัวบัตรกรีนี่จะช่วยทำให้พื้นผิวเรียบเนียน แต่เครื่องมือนี้ไม่ใช่ของเล่นนะคะทุกคน ควรขอให้ผู้ใหญ่ช่วยทำขั้นตอนนี้ให้ดีกว่านะคะ แบบนี้
ดูเหมือนซูจะสนุกกับขั้นตอนนี้มากเลย
ใช่เลยจ้ะ และขั้นตอนการเตรียมนี้ก็สำคัญต่อการทำงานฝีมือเสมอ แต่ใช้เวทมนต์สักนิดก็ไม่เสียหายนะ เพียงฮะทำไมมันไม่ได้ผลล่ะ เออ
คาถาผิดนะซูซี่
โอ้จริงด้วยอ้ามโอ้มันลึกกึกกึ๋ยจงกดติดตาม คอยอย่างชั่ว ดูสิคะทุกคน เจ๋งไปเลยว่าไหม แล้วทีนี้เราก็ต้องทำอีกอย่างที่เป็นหน้าและแขนของเจ้าหนอนสะพาน เอ่อเธออยากช่วยฉันไหมจ๊ะแซมมี่
นิ้วเกาะหนึบกับฟันแหลมๆ งั้นฉันเลือกอย่างแรกดีกว่า
โอเค <laughs> งั้นก็ลุยกันเลย อ๋อดูเหมือนพลาสติกจะหมดซะแล้ว ขอเวลาสักครู่นะคะทุกคน
เฮ้เจ้าหนอนสะพานนี้ก็ไม่ได้ดูน่ากลัวสักนิดเลยนี่ ซู ซู ฮะโอ้ไม่นะ ซูไปไหน นี่แกทำอะไรกับซูหรือเปล่า นี่แน่นี่แน่นี่แน่
แซมมี่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอ้าซูอยู่นี่เอง และปลอดภัยดีด้วย ฉันไปก่อนนะ
ก็แง่ล่ะ แล้วนี่อะไรเนี่ย งานฝีมืออีกชิ้นของเราเหรอ
สำหรับใส่หัวเจ้าหนอนน่ะ ชิ้นส่วนนั้น ฉันคิดว่าเราน่าจะใช้เพื่อทำให้มันดูเอ่อสมจริงขึ้นได้นะ
ไอเดียแจ่มสุดๆเลย ทุกคนช่วยกดไลค์ให้นักสร้างสรรค์ของเราแล้วก็ลุยกันต่อเลยค่ะ ในเมื่อแซมมี่ทำส่วนนี้มา เราก็ต้องเพิ่มพลาสติกลงไปตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง
มันจะช่วยสร้างเอฟเฟกต์ที่เหมือนผิวหน้าของเจ้าหนอนเปิดอ้าออกมา และเผยให้เห็นใบหน้าที่สยองของมัน
อีสงสัยจังว่าเทรเวอร์ เฮนเดอร์สันคิดเจ้าสัตว์ประหลาดนี้ขึ้นมาได้ไง ทุกคนเราต้องทำให้พื้นผิวทั้งหมดเรียบอีกครั้ง และเพื่อให้คุณไม่ต้องรอนาน เราขอใช้เวทมนต์ตัดต่อนะคะ เย้ ขอยังชั่ว
สะดวกดีนะเนี่ย
โหไม่เอานะเธออยากให้งานนี้เสร็จเร็วๆหรือเปล่า
เอาใช่โทษทีฉันเพลินไปหน่อยน่ะไหนดูสิ อยู่ตรงนี้ แบบนี้โอ้ใช่เจ้าหนอนสะพานนี่ก็ไม่ได้น่ากลัวเลยสักหน่อย
เยี่ยมมากเลยแซมมี่ แต่บางทีเราน่าจะทำให้มันสีสันสดใสขึ้นนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะทุกคน โอเค สีขาว แดง เหลือง ดำ พู่กัน และก็น้ำ ทุกอย่างพร้อมแล้วล่ะแซมมี่ อืม เธออยู่ไหนนะ
ฉันอยู่นี่ซูฉันรู้สึกว่าฉันกลัวขึ้นมาอีกแล้วนะสิ
<laughs> งั้นเราก็ต้องวาดหน้าของมันเพื่อให้เธอหัวเราะใส่มันได้ไงล่ะ <laughs> จำได้ไหม
เออก็ไม่รู้สินะ
โอเค ฉันจะเริ่มให้เธอดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน ไปกันเลย ฉันชักกังวลเกี่ยวกับแซมมี่นิดๆแล้วสิ ปกติเขาชอบทำการตกแต่ง แต่คราวนี้เขากลับหนีไปซ่อน
ไหนใครซ่อนซูซี่จะบอกให้นะว่าฉันกำลังทำงานอยู่ต่างหาก
อ๋องั้นเหรอ สงสัยจังว่าเธอยุ่งกับอะไรอยู่
ในเมื่อเรากำลังทำหนอนสะพานให้เหมือนกับตัวจริง ดังนั้นเราก็ควรมีสะพานให้มันซ่อนตัวอยู่ข้างล่างด้วย
โอ้ฟังดูน่าสนใจมาก ว่าไหมคะทุกคน ถ้าไงก็กดติดตามด้วยนะ ว่าแต่แซมมี่ แล้วฟันของมันล่ะ
ฉันกำลังทำอยู่ซูถึงตาทันตแพทย์แซมไรบนบ้างแล้วเจ้าฟันข้าขอสั่งให้เจ้างอกขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ว้าว สุดยอดเลย ว่าแต่ว่าเราเคยทำงานฝีมือเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดของเทรเวอร์ เฮนเดอร์สันกันมาบ้างแล้ว คุณย้อนกลับไปดูในช่องของเราได้นะคะทุกคน
และอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
เยี่ยมเลย ที่เหลือก็แค่ต้องเพ้นสีตาให้กับมัน จำได้ไหมว่ามันดูประหลาดและน่ากลัวแค่ไหน
ได้ยินมาว่ามันกรอกตาไปมาได้อย่างน่าขนลุกงั้นมาว่าตาดำมันให้ชี้ไปคนละทางกันเถอะ
ได้เลยจ้าท่านผู้เชี่ยวชาญหนอนสะพาน <laughs> ระวังนะคะทุกคน พยายามวาดให้เรียบร้อยดีนะ หรืออาจขอให้ผู้ใหญ่ช่วยทำให้ก็ได้ การทำงานร่วมกันก็เป็นอะไรที่สนุกเสมอ โอ้โหฉันทำแบบนี้ได้ทั้งวันเลยล่ะ <laughs> เยี่ยมเลย เหลือแค่รายละเอียดเล็กๆ สุดยอดมาก โอเค เรียบร้อยแล้ว เรามาดูเจ้าหนอนนี่อีกรอบ แล้วค่อยไปดูว่าแซมมี่กำลังทำอะไรอยู่กันเถอะค่ะ แซมมี่ทำอะไรอยู่จ๊ะ ฉันกับทุกคนทำเสร็จแล้วนะ
ฉันก็ทำเสร็จแล้วซูซี่ ดูแบบจำลองที่ฉันทำเองคนเดียวกับมือนี่สิ และฉันก็ยังมีเรื่องเล่าเจ๋งๆด้วยนะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีรถตู้คันหนึ่ง กำลังขับผ่านสะพานอันสวยงามบนเขาที่บีดาบ้าเล่
ว้าว นั่นมันเจ๋งมากเลยแซมมี่ เอาล่ะ เธอพร้อมหรือยัง
เออพร้อมก็ได้
เอาล่ะ เริ่มหัวเราะได้ เห็นไหมคะทุกคน ตอนนี้แซมไม่กลัวหนอนสะพานอีกแล้ว ความจริงฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำให้เขาหยุดหัวเราะยังไง ขอบคุณที่อยู่กับเราวันนี้นะคะ กดติดตามช่องของเราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ